เหลือง อ่าอะไรวะ เหลืองเจอชมพูหลวงบาเตอร์เริ่มก่อน เจอน้องปีกขาวปีกดำ
เล่น เล่นเล่นได้ไหมกูอยากลองยืมเด็กมีมึงเล่นหน่อย
ทิ้งครับ ผ่านเลย
อยากอยากรู้ว่าไอ้เด็กได้เล่น
ไร
มันมัน
เมงเข้า
โอเคได้
อ่าห้ามเอาเรียกเกณฑ์ไม่เกินหนึ่งตีพี่นะ
พี่ภูยังไม่ทิ้งจั่ว
ตี
อยากพูดแบบนั้นอีกมันดี
จัวจัวก่อนละ
เออลืม
แค่มือหนาแต่นี่ต่อไปมันโอเวอร์
เออช่างมันเข้าครับตีอ่า
มัน
โอเวอร์
ใช่
โอ้ยไอ้นี่ดีไอ้นี่ไอ้นี่ถือว่าดี
โอ้โ
ดีมาก
ถือว่าดี
ห
ดีมาก
เอาแล้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ถือว่าถือว่าโกง
ดีมาก โอ้ยยังมือกูสั่นเลย
เทิร์นหน้า
โดน โดนแน่
คิวในมือกูจะลงสนามคอยดู
เวเวรกรรมมาถึงมึงแล้วชิน
แม่งลงขี้ลงฮิวลงดอลงหมดอ่ะ
เวน
วาระสุดท้ายมาถึงมัน
คือเทได้เลยเหรอ คือเทได้เลยอย่างนี้
บวกเล่นละสองหมื่นอ่ะ
ใช่ ก็ขอมือเพิ่มเลยละสองใบอ่ะ
ไอสัตว์เอ้ยเครียดเลยกู
แล้วมาตอนเกรดหนึ่งอันนี้ perfect เลยไหมเดี๋ยว perfect เลย
perfect
เทิร์นหน้าผมเอา trigger ไปรุมคอยดู
perfect พี่
ดีมากเข้าใส่โคตรยาก
แล้วจากนั้นกูไม่มีการแพ้
นี่แล้วเต่าไม่
ก็ถ
เต่าไม่ออกนี้มาเธอแรก
ถามไม่นั่นดิใครๆก็อยากได้อย่างนั้นเลยอะพี่เธอได้
เหี้ยเอ้ยกูเล่นไงเนี่ย ไอสัตว์หมื่นสองได้
รู้งี้ปล่อยดีกว่า
หมื่นสองได้เดียว
ไม่การด
โอเวอร์
บอด บอด
โอ้ย
โอเวอร์กลับเจ็บ เดี๋ยวนะ
ไปนะ
เช็คได้เลยเดียว
โอเวอร์อาร์ตอะไรอาร์ตปีเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
การดการดได้ก่อน อ่าจบแล้ว
อาร์ตปี
รู้งี้รู้
จบแล้ว
เนี่ย เนี่ยแล้วพี่แล้วพี่ภูก็จะทำจริงด้วยนะ
มันหาเรา
เราทำ
ไม่แต่เป็นคนทำไหมคือมันบวกบวกทุกตัวเลยใช่ไหม
ก็มา ลากผมก็อยากได้
ใช่
เออ
ก็มันเป็นแบบเนี้ย
ก็นั่นแหละเอายูไปเทอะ
มัน
เอ้ย
เอา trigger ไปเทยังได้
โอ้แล้วตองหลังเลย
คือราทิ้งการป้องกันโดยแท้จริง
โอ้ยปีกดำปีกดำ
โอ้ย
เคาน์เตอร์บลาสแวนสองคริ
ได้ได้
เริ่มก่อนเริ่มก่อน
โอ้ ย
โซชาร์จบูทได้
โอ้
โอ้
ย
ถ้าเกมต่อเริ่มเกมต่อแล้วเริ่มต่อ
สามหมื่นสองขี้
โอ้ยอย่าตั้งเกม
แม่งติ๊กเกอร์เรียงกัน
อ่ะ เอาอีกไปตัว
ก็เปิดได้ไม่
โอ้
สองหมื่น
ครบไหม
ยี่สิบแบน
ไม่แตกเนี่ย
ดอแวนจัว
ไหล
ว่าดอ
เอ้ยแล้วทำไมดอมาอยู่ตรงนี้
โอ้ย โทษ
ไอ้ยากดเด้อ
อยากได้โอเวอร์บ้าง อยากได้โอเวอร์จัด
มี
สามสิบแบนสองคริ
ไม่เห็นคนขายหรอ
อยากได้โอเวอร์จัด
ดีนะ
โอ้ต้อง
สามสิบ
ขอหมื่นห้าได้เดียว
จั่ว
อะไรมาเดอร์
เหมือนหน้าได้เดียวด้วยนะ
มีอยู่คนเดียวเนี่ย อ๋อมึงนี่ว่า
อุ้ยเป็นพี่อ่ะจีเนอร์
และอย่างน้อยมันได้ทิกเปิดนะ
เออ
ก็ยังดียังดี
เป็นพี่ก็ยังไปสักใบนะ
ครับ
ได้เดียว
ได้เดียว
ตัว
เฮ้ย
ตายซะ
เฮ้ยเอา
อุ้ยเหี้ยแม่งอย่าดิ
อ๋อ
กูขนลุกอยู่
ยี่สิบแวน
ฟ้ามัน
ยี่สิบขอห้าพัน
แดมมันไหลอ่ะ
หยิบขึ้นมา
ปล่อยก่อน
ใจหนึ่งเก
โจ๊ะ
ตัวชุบเกี่ยวอะไรวะ
แล้วตัวเล่นกูไปไหนหมดเลย
แดมมันไหลวะ
ไรครับ
อยู่ได้อยู่ได้
บัตเตอร์ยังคีย์เดียวอยู่ไม่เป็นไร โซหนึ่งดูท็อป ไว้ที่เดิม
อุ้ย
งานงอก
แล้วรีบแปะกลับเลยอะ
เรียเรียกครับ
เชียร์แล้ว
หาพีจี
โอ้ไม่เห็นอะไรมาก
มาเลย
จริง
เอ้ยไม่ต้องหาหรอกของพันนั้นน่ะ
ต้องพีจีนั่นแหละ
สองสามสี่
ไม่ไม่ต้องหาแล้วนั่นน่ะ
ยี่สาม
ไม่การ์ดเออ
ข้างตี
ลืม
อ่ะครับ
draw
โอ้โห
โอ้ ยจั่วไหมจั่วไหม
อ่าจัวรักเรีย พลังเรีย
นี่
สัมผัสได้แต่มันไล่ทุกเรีย
ไม่ออกเลย
สัมผัสได้
หาปอนมาแล้วไม่ปอนไม่ออก
เอาแวนแวนสกิลกินสอง
สองคีย์แวน
ร้อยกว่าบาทนะ
แวนคีเดียว
ไม่หรอก
อ้าวตอนนี้คีย์อ๋อยัง
ไม่เอาละ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ตีเนาะ
เท่าไหร่นะ
ลืมราคาไปเลย
สิบสาม
สิบสามเท่านั้น
มึงคิดว่าอันละห้าสิบเหรอเออไม่เอาละ
อ่ายี่สิบอยู่สี่สิบมิด
พี่เอาข้างก่อน
ดูกันมันแพง
เออว่ะ
เออ
สิบสามใช่ไหมสองได้
ไม่กูเอาเวอร์แดงขายดิมีแค่ตัวนี้เหรอ
ส่งอะไร
จั่วไปแวน
อ่า
อืม
โอ้ย
ขายเป็นตัวไหม
นี่ยืนยี่สิบ
หนึ่งช่องกลาง
ยี่สิบ ข้างนี้ยืนสิบ
ใช้ได้เกียรติไม่พอด้วยมึงหัดจำคอร์สของ
สิบห้า
อีกข้าง
ไม่ตายบ้างเหรอวะ เออกูจำได้กูจำได้แล้ว
ยี่สิบ
กะ
ต่อไปไอ้จินนี่ อะไรชาร์จเอ
จะเอา
ไปไปมามาเต้นจะหมดกับ
มันเก่ง
การเรียน
มันเก่งเหรอ
กูรักน้องเขามาก
พากัน
ตีจากแถวหลังเว้ยไม่ใช่ไหม
มันเก่งเหรอตัวนั้น
ที่ไอชินมันตีอ่ะ มันรู้
ได้เวลาเอาจริงแล้ว
เดี๋ยวก็ลากลงละ
อ่ะเข้า main phase นี่ อ่ะ
ปีกดำ
ไอ้นี้ตีจากแนวหลังได้
ได้เวลาฟาว
โอ้
นั่นแหละเหตุผลที่กูตีมัน
อ๋อ
ปีกดำทำให้การ์ดทั้งสนามอีกฝ่ายลบห้าพันห้าพันห้าพันให้ตีว่าการ์ดทั้งสนามพี่บวกห้าพันไปเลย
โอ้ย
โอ้แล้วก็มือดีต่างหาก
อ่ะสิบแปด van
คีเดียว
ขี้เดียว
ใจไก่จั่ว
โอ้ยเน่าจัด
ดอแวนจัว
ว่าดอเปิดมาก็เอาเลยเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะมันลบห้าลบห้าพันใช่ปะเท่ากับบวกห้าพันแล้วก็พี่พลังเท่าเดิม
ใช่แค่
อันนี้เป็นสิบแปด
อ่าถ้าพี่พี่ไม่ได้บวกแล้วก็
อ่า
อ๋อ
เขาพลังเท่าเดิม
อืม
ไม่อยากใช้
อ๋อ ก็ถือว่าเจ้าส่วนไหนนะ
ก็ก็ก็แค่จากจากลบเป็นบวกห้าพัน
อ๋อ เจ้าส่วนโอเวอร์ ก็กาดข้างละห้าพันไป
เออ
สิบห้า
ห้า
อันนี้รวม
ทำไมสิบห้าวะพี่
รวมโอเวอร์ยัง
โอเวอร์ยัง
ก็นั่นแหละ คือน้องตัด trig กับไอ้หมื่นทั้งสนามพี่แล้ว
ไม่ไม่อย่างนี้ดีกว่า
ไม่พี่ลบห้าพันไง
คือคือเขาจะเอาแค่เขาบวกแค่ห้าพันไงไอเอาเอาผลลบห้าพันออก
เออ
อ่า
ใช่
อ่า แล้วมันก็บวกปกติเลย
ยี่สิบ
อ่า
ยี่สิบ
เออง่าย
ห้าพันโอ้โห
โอ้ย
ยี่สิบ
เหลือกี่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่สิบยี่สิบ
ข้างละห้าพันหมดอะ
สิบเหลือยี่สิบยี่สิบอันนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวนะกี่กี่ข้างกี่กี่เว็บเมื่อกี้
ไม่ตีไม่ได้นี้
อ่ะยี่สิบสองที
อันนี้บูทไหมไม่ได้บูทใช่ไหมอีกสอง
ไม่บูบูบู
อืม
อ่าโอ
จบ
Low battery, please charge.
เค เอาเดี๋ยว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 
จั่วเทพ
ไม่มาหรอก
เดี๋ยวนะเปิดลืมเปิดอันนี้นะเปิดนี้
เบอร์ไรจัวมือเหลือเท่าไหร่ครับ
อ่ะโอเค
สองใบเช็คมืดด้วย
สองใบ
น้องสามารถตีพี่ชนะได้เลย พี่ก็ลืม counter blast เพื่อลบอีกห้าพันน้องได้ดีกว่า
บิด ดูท็อป อุ้ย
อ๋อ
โอ้โห โห
ทำไมอ่ะดีเหรอ
โอ้โห
อุ้ย
มันเอามันเอาการ์ดในดอกเข้าโซอ่ะพี่
อุ้ย อุ้ย
อ๋อ
ได้
แล้วไปที่เอาเข้าโซก็
สอง
เบอร์สาม
แฟนทอม
ก็เท่ากับว่าแวนสองทีแล้ว
อืม
สี่
สามหนึ่ง
ผมก็เช็ค
ไป
อ๋อ
วืดด้วย
งั้นแหละ
ไม่น่าฝืนนะ
ไม่อยู่
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมลืมผมได้ใจเหมือนกัน
ลืมใช่ไหม
ลืมว่า counter blast เพื่อลบอีกห้าพันในชินได้อยู่
ได้ใจได้ใจดีนะ
โอ้ชิบหายแล้วเนี่ยละ
ใจดีจัง
ใจดีใจดี
ใจดีดี ไม่น่าเลย
อ๋อไม่งั้นถ้าเกิดว่ากาด
สาม
กาดมันจะกาดเยอะกว่าเดิมไหม
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้ก็การการมาเดินอยู่นี่เมื่อกี้เขาให้
มืออย่างน้อย
trigger สองใบ
ปาเลยเบียร์ปาไปตัวมันมันตายง่ายเว้ย
ต้องใส่ก็ต้องรู้ให้ไอ้ชินเช็ควืด
เออมัน
อืม
อ่าต้องรู้ให้ให้เช็ควืดหน่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว
แต่ไปตกดอกให้มีทิ้งหน่อย
แล้วไหน ความเก่งเมื่อกี้อะ
อืม
อ่า
ตกรอยอีกใบหนึ่งก็รอดแล้ว
คือเล่นแบบประมาณไม่คิดว่า
ถ้าเขาไม่ขี้เกียจ
มือเหลือสอง
กูจะลงไอ้เนี่ย
สองใบเช็ควืดหมด
ไม่แต่ชิน
เออวางมือ
มันมีดวงอย่างหนึ่งคือมัน
ไม่ว่า
wave แรกมันตก trig ตลอดถูกไหม
เออเว็บแรกตกรอ
เออนี่คือคือดี
เว็บแรกตกรอสองรอบ
ใช่คือมันเหมือนว่าผล over พี่ภูเลยเลย
นี่
drop ไปอ่ะ
โอ้ย
เลยดูเจ้าไปเลยอะ
เดี๋ยวคนไป
เออเลยดูเจ้าไปเออโชคดีชิน
เกมสามสอง เดี๋ยวเติมเร็วเร็วไอ้ไม่บอกความเก่งเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว
ยี่สิบ อ่ะกาดตัวยังกาดได้ก่อน
มันประใหม่ได้ไหม
อ้าวทีนี้ทีนี้เราไม่รักแล้วนะ
ปกติของ ปกติของ
ไม่ไม่ได้
รักไม่ได้เดี๋ยวมันกินเดียสองแล้ว
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างหลังนั่น
เออ
อ๋อกินเลียใช่ไหม
ปกติของกู
ยี่สิบสาม
โอ้หลอดกินด้วยเหรอ
ชินได้แล้วเลย
เออ ไม่มีนี่หว่า
โอ้หลอนไม่ แต่ไอที่ลากขึ้นมาอาจ
สตาร์ทสตาร์ทสิบยี่สิบสามยี่สิบสามสกิลกินสอง
ตัวเกมสามอะ การมันจะหนาว
ดูภูไม่กัดอยู่แล้ว
ไม่การอยู่แล้ว
สองขี้
ต้องวัดวัดขี้ใช่ไหม
ใช่
ความหนึ่งบอก
บ้านหนึ่ง กินกิน
ยิง
โอ้ย ไม่การดที่เหลือก็รุ่นทิกพี่ล้วนๆแล้ว
เจอแซมบูเดียว
ไม่กาสองคี
ไม่การดการดไม่ได้เช็ควืดเกิน
อ่าไม่กล้าไม่กล้า
ขอไป
คี
ขอ
อุ้ย
คีแวนพลังนี่สกิล
ต้องเดี๋ยวนะต้อง Final Heal ด้วยนะ
โอ้
สองบาท
ก่อน
งั้นก็แพ้ละ
เล่นไม่ได้
จบ
อ่านั่นเลยแค่ไม่กี่บาทเอง
คีคีแวนพลังนี่
ไอชินมึงก็โหดเกิน
สองฮิว
แต่พอวิวรู้นี่หว่า
อ่ะ อีกสองฮิวพี่
อย่าโอเวอร์กับกู
อ่า
เฮ้ยพี่เข้าใจผมยังว่าเช็คอะไรก็คลิกของมันอะ
เออ
ไม่คือชิ้นไอเดมแรกมันปุ๊บ wave แรกมันเดินได้เลยไง
แดมแดมแดมแรกดอสองเทิร์นอะ
เออไอ้คือโชคดีตรงนั้นแหละมันหักล้างกับนั้นเลยกับพี่ภูลืม counter blast อ่ะ
ไม่ ไม่ลืม